ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะครับ ใครตั้งหัวข้ออะไรนะครับ ชิดปากแปรปากแปรอยู่นะ เดี๋ยวเราไปตามหากัน สงสัยจะเป็นช่องน้องโจ อะไรชิดปากแปรปากแปรนี่แหละ ตั้งคอนเทนต์อะไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อน หาโจก่อน โจอยู่ไหน
ยังมีเอาเสื้อยังไม่ได้เอ็ดอยู่มันมีคู่เดียว
หาโจ
เออ
โจ โจอยู่ไหนวะ อ้าวอยู่นี่ เจอแล้ว เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว เดี๋ยว ขึ้นคอนเทนต์ว่าไงนะ ฮะ
ได้สเกลชิดปากแปร
ไลฟ์สดเดี๋ยวนี้จะเป็นคู่แข่งกับพี่แล้ว ฮะ เดี๋ยว ขึ้นคอนเทนต์ว่าไงนะ
ไล่สดแข่งพิชิตปากแปร
แล้วแล้วมันขึ้นว่าไงรู้ป่ะน่ะ
แข่งพิชิตปากแปรจริงๆด้วย
โอ้แข่งไม่คิด โอ้
อ่ายึดอาชีพสิครับ
ตายแล้ว
ต้องเอาซื้อ
เยอะอาชีพ
ไม่ใช่ต้องเอาซื้อพิชิตไปขายครับ
เฮ้ยจะปิดช่องพี่แล้วยังไม่พอใช่ไหม
จะเอาซื้อซ่องไปขายด้วยครับผม
ฮะ โอ้จะเอาชื่อช่องไปขายด้วย โอ้ยจะปิดช่องพี่แล้วยังไม่พอจะเอาช่องพี่ไปขายอีก
ใช่ครับ ได้
ตายจะมีประเด็นให้เคลียร์ตลอดเลยนะโจ้นะเราเนี่ยนะ
แข่งกันไปเรื่อยๆครับสนุกสนานไม่มีอะไรถ่ายครับเลยแข่งกันไปเล่นๆครับเอส
โอ้ โอ้ แข่งกันไปเล่นๆอ๋อ
ใช่ เราไม่ได้ปีโซ่จริงๆครับหยอกกันเล่นๆนะครับไม่มีอะไรครับ
อ๋อ ปู่มุนีเคลียร์แล้วนะปู่มุนีบอกว่าไม่ได้ปิดช่องแล้วนะ
ใช่ก็หยอกกันเล่นๆขำๆครับหยอกเล่นหยอกหยอกกันเล่นขำๆไม่มีอะไรเล่นครับผม
โอ้ไม่มีอะไรเล่นอ๋อ
เลยไล่สแข่งกันเล่นครับไม่มี เอฟ ซี มา
อ๋อมีมี
นะครับผม
เอฟ ซี ดูดูอยู่คนนะ
มาเยอะเยอะ พี่อ้อมก็มาทางนี้หมดแล้ว
มาเยอะ เอาพี่อ้อมก็มา
ใช่
โอ้
ไม่มีอะไรกันเล่นนะครับ
ใครใครใครมามั่งอยู่ในในช่องอ่ะมีมีพี่อะไรมั่ง
มีพี่มีพี่นัตตี้ด้วยครับผม
อ๋อมีด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
พี่เลตี้คือใครอ่ะ
เอ็กหนึ่งครับผม
<laughs> แอดมิน
ใช่ครับ
เอาพี่เป็นแอดมินป่ะไอพี่ก็เป็นแอดมินในช่องโจ้ไม่ใช่เหรอ
โดนมาแล้วครับโดน
ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์สดแข่ง ช่องพี่นะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปบล็อก เดี๋ยวพี่จะเข้าไปบล็อกเอ่อ เอฟ ซี โจ้นะเว้ย ไลฟ์สดแข่งพี่ไม่ได้นะเว้ย
นะโอเคโอเค
โอเคโอเคนะ <laughs> แล้วเอาอะไรมาพาดบ่าพี่เนี่ย
อ่ะสร้อย
สร้อยโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้กันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
เจ็บคอว่าแล้ว
ไม่มีประเด็นอะไรนะครับโจจะไลฟ์แข่งชิดนะครับผม
ใช่
โอเคปิดช่องยังไม่พอยังจะไลฟ์แข่งเราอีกโอ้ยตายตายตายโจเอ
ใกล้กันเลยครับไม่มีอะไรทำครับผม
้ย
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคโอเค